หาแม่ลูกหาแม่ หาแม่หน่อยลูก
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งก็พามาเปิดราคางัวเด้อค่ะ เป็นคลิปจากทางบ้านเพิ่นส่งมาเด้อค่ะยายผึ้งบ่ได้ไปถ่ายเอง เพิ่นส่งมาก็มีงัวมาเปิดราคาอยู่สี่โตเด้อค่ะ หนึ่งโคมกับสองโต พิกัดคอกเพิ่นก็อยู่ บ้านเลขที่สองสองห้าหมู่สิบหก ตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งโคมแรกเลยเด้อค่ะ แม่ลูกค่ะ แม่ตัวนี้เพิ่นสูงอยู่ร้อยห้าสิบบวกเด้อค่ะ ลูกเพิ่นก็เป็นลูกของ เค เอฟ สามหนึ่ง ลูกตัวนี้เพิ่นอายุได้สองเดือนแล้วเด้อค่ะ ตัวผู้เด้อค่ะนี่ เพิ่นบ่ได้บอกมาค่ะ ว่าตัวผู้ตัวแม่ แต่ว่าเบิ่งในคลิปแล้วเป็นตัวผู้เด้อค่ะ มีใบมีหลอดค่ะนี่
หาแม่ลูกหาแม่ หาแม่หน่อยลูก
ใบหลอดครบ อายุสองเดือน ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง แม่ลูกโคมนี่ เพิ่นเปิดอยู่ที่ห้าหมื่นเจ็ดเด้อค่ะ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท รับประกันบ่มีขาถกขาถอนค่ะ ราคานี่ก็ต่อรองได้อีกเด้อค่ะ แม่ลูก ห้าหมื่นเจ็ดค่ะ ลูกกำลังตาหักเลยค่ะนี่ สองเดือน แดงดีขนาดค่ะลูกเพิ่น ตัวที่สองเด้อค่ะ ตัวที่สองแม่สาวพร้อมผสม
แนว ปรำเปิ้นรูปตัวก็เลย
ส่วนสูงตัวนี้เพิ่นก็อยู่ที่ร้อยสี่สิบเด้อค่ะ ใหญ่หนาสีแดงค่ะ หางยาวแข้งขาใหญ่ค่ะ เหมาะสำหรับเป็นแม่พันธุ์เด้อค่ะ แม่ตัวนี้นี่ค่ะ เพิ่นเปิดอยู่ที่สามหมื่นแปดเด้อค่ะ แม่สาวพร้อมผสมค่ะ สามหมื่นแปดพันบาท ตัวสุดท้ายแล้วเด้อค่ะ ตัวนี้ก็เป็นแม่สาวพร้อมผสมคือกันค่ะ ส่วนสูงเพิ่นอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าบวกค่ะแม่นี่ แดงดีขนาดเด้อค่ะ หนังหนาขาใหญ่ค่ะ แม่นี่เพิ่นก็เปิดราคาอยู่ที่ สี่หมื่นเด้อค่ะ สี่หมื่นบาทถ้วน รับประกันขาถูกขาถอนทุกโตเลยเด้อค่ะ สนใจตัวใดหรือว่ามีหยังจะสอบถามเพิ่มเติมก็โทรไปหาเจ้าของเพิ่นได้เนาะค่ะ ไปเบิ่งตัวจริงอยู่คอกเพิ่นได้เด้อค่ะ ถ้าแม่นว่าบ้านอยู่ใกล้ๆกันกับเพิ่นค่ะ สนใจก็โทรไปหาเพิ่นเลยเด้อค่ะ พ่อเทียบ พ่อเทียบนาคแสง เบอร์โทรเพิ่นกะ ศูนย์หกสอง หนึ่งเจ็ดสี่ แปดห้าแปดเจ็ด สองสองห้า หมู่สิบหก ตำบลพรหมเทพ อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้กะส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ